พบกับ wangkham family ครับวันนี้เป็นวันงานสิริมงคลนะครับ วันหมั้นของหลานนะครับ ก็เลยมาร่วมงานหมั้นแล้วเราก็มาทานข้าวกันนะครับ อาหารหลักของเราสำหรับครอบครัว wangkham family นะครับวันนี้
ซ่อมให้
จะเข้าเฟรมด้วยนะครับวันนี้
ซ่อมมาก็
นะครับคุณพ่อแม่ครับ โอ้โหกับข้าวนี้ไก่ทอดไก่ทอดหรือปลาทอดไก่ทอดเนาะส้มตำนะครับยำ
น้ำไม่ได้
ขาดบ่ได้ก็คือนี่แหละครับผม อาหารสิงโตครับก้อย โอ้คุณอ้อนี่ส้มตำสุดยอดเลย
เนาะ
ครับ
พี่พริกกินก่อนลูกอย่าเพิ่ง
เอาละครับ ผมก็ต้องเน้นไปที่อาหารสิงโตนะครับผมผมกินอยู่กับก้อยสด
อร่อย
อร่อยเออ
กินอยู่ครับแต่ทานกินยาทายพยาธิ
บอกโอ้โห
อร่อย
ตอนนี้
เป็นนี่เอาไหม
นี่ครับ
ได้หากับไปซื้อเนี่ยมาเลย
อาหารสิงโตครับผม
เย็นต้มอยู่
อะไรบางอย่าง
อื้อหือ
ต้องตักเลย
นึกว่าสิ นึกว่าสิ
ผมครับผมครับพี่น้องครับ
ไอ้แห้งเรื่องน้อยแห้งครับ
มันกับบ่มีเหรอ
เราว่าง่าย
หมอแท่งมันก็โดนแล้วครับ
นี่เดี๋ยวจะได้เห็นเบียร์
ก็จะได้คือกันเพราะว่าเคยมานอนอยู่ที่ละ
บ่เคยได้
บ่เคยบอกผมบ่เคยกัน
มาเสียเบียร์
เอาเขาไม่
เขาก็มากิน
โอ้ต้มซีนค่อยหน่อยครับไอ้น้อง หนังแซ่บๆต้มซีนค่อยหน่อย
เดี๋ยวบอกให้
สับ
ไม่เผ็ดอันนี้เป็นผัดลูก
ผัด
บึกกินได้ไหมลูก
ครับผมยังไงก็แสดงความยินดีกับน้องดิวด้วยนะครับ ในการที่จะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ